จ้า ปรึกษาอะไรหน่อยไอ้สองตัวนั้นมันมาสายกันเนี่ยผมมันถึงเวลาถ่ายแล้วตอนเนี้ยน้องสุดที่รักพี่อะ
ไอลีมึงใส่ร้ายน้องกูละ
ไม่ได้ใส่ร้ายมันไม่มาจริงก็วันนี้มันถ่ายไอ้นี่พี่ซิม
น้องกูไม่เคยมาสายแม่งมาบ่ายแม่งมาบ่ายยังไม่ทันดังเลยมาสายแล้วไอ้สัส
จริงๆวันนี้มันจะถ่ายนี่พี่ซิมบับเวจะมาถ่ายหลอกกินตังคนในออฟฟิศอีกรอบนึง
สัตว์มาสายยังมาแดกตังกูอีก
<laughs> จริงๆอ่ะวันนี้มันจะถ่ายคอนเทนต์แนวนั้นปุ๊บแต่รอบเนี้ยมันจะมากินตังพี่ถูกไหมแต่ผมจะเปลี่ยนใจก็คือจะให้พวกพี่ทุกคนในออฟฟิศเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยจะให้กินพวกมันแทนสลับกัน
เฮ้ยโอ้โห
ฮะให้ปรึกษา
มึงน่าจะ อย่างนี้ตั้งแต่คราวที่แล้วตั้งแต่ไอ้แก้วแดงแล้ว
พี่เสียแล้ว500
พี่เสีย500
มันจะมีมาหลายเกมเดี๋ยวผมจะบอกพวกพี่ทุกคนในออฟฟิศที่จะเล่นอ่ะละเอียดทุกข้อเลย
อืม
บอกให้ชัดเจนเลยว่าเล่นยังไงเป็นไง เดี๋ยว โอเคไหม เฮ้ยไม่สนใจเลยหาวนะ ว้าฟังบริฟฟังบริฟวัยรุ่นมันจะเป็นคลิปแบบเกมแก้วที่หลอกกินเงินคนออฟฟิศครั้งที่แล้วอ่ะแต่รอบนี้จะเป็นเกมใหม่พี่วางไว้ประมาณ3เกมแต่งตัวเสร็จใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายเกมทั้งหมดข้างนอกให้เราเข้าใจ
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
สวัสดีครับผมนะฮะพบกับวัยรุ่นซิมบับเวกันครับเฮ้ยย่อ
ได้เดี๋ยว เอ้ย
วันนี้ครับผมนะวัยรุ่นซิมบับเวเราทำอะไรกันนี่เราเตรียมเกมไหวพริบมาให้พวกพี่ CHAISORO เล่นกัน
ใจ
เตรียมเกมไหวพริบมาเล่นกันวันนี้มาหลอกพวกCHAISOROหน่อยเห็นมันโง่ๆกันทุกคนเลยโง่ทุกคนเลยหลอกง่ายชิบหายเลย
เออ ยิงกีตาร์ยิงโง่เลยอะ
เกมใหม่ครับเกมเหรียญ
อืม
ยกมาประมาณ3เกมแต่เกมเดียวไม่น่ารอดแล้ว
เออ
โง่แป๊บเดียวรวยแล้วไอ้เหี้ยรวยเลยอ่ะนี่รวยเล่นเท่าไหร่เล่นตาอะไรเล่นตา 200ชนะได้200
ใช่ป่ะ เออ
400เท่าตัวเลยโอ้โหเฮ้ย
เอ้ยกูเล่นด้วย
มึงกับกูต้องไปเล่นเขาว่าต้องมาเล่นกับเรา
เอาเหรอ
เดี๋ยวก่อนจะไปตามกดตังเอาทุนก่อนเงินกูจริงๆเลยด้วย
เออ เออเดี๋ยวกูไปกดด้วย
Cause turn it out, yeah, ooh, I'm on the way. Game time, game time, who wanna play? I showed up just to ruin your day. Count my green till I'm blue in the face. I don't wanna talk, please give me my space. About to go ghost till I give me my wraith. Blow too fast, can't get with my pace. I'm a spaz on this soon as Quentin, give me that face. Boom, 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 boom. One out of smoke like a chimney. It's my turn like I'm Timmy. I pity y'all boys think y'all Big Mickey, y'all Minnie. I'm your
นี่พี่มานี่นี่นี่พามาแล้วนี่
เดี๋ยวก่อนอะไรเล่นเกมอะไร
มาเล่นเกม
พาเล่นเกมหาตังค์ดิพามาหาตังค์เนี่ยตอนพี่ได้ตังค์นี่พี่ได้โอ้โหจำเลยสบาย
เกมเหรียญ
อ๋อถ้ากูเล่นแล้วได้ตังค์เลย
พี่ ลงตา200พี่ได้ไป400เลยนะ
ใช่อ่ะกูต้องลงตังค์ด้วย
มันจะมี1 2 3 4
อ่า
พี่มีสิทธิ์แค่ครั้งเดียวขยับเหรียญหนึ่ง
อ่า อ่า
ให้ได้4 3 2 1 200
ได้
200 เลย
กูเล่นตาละพันเลย
นี่เป็นไงสุดยอด
ได้ไหม
ได้ดิ
มีบ้างมีตังค์
โอ้ย
จ่ายกูปะเนี่ย
มี
นี่
โอ้ย
200พอแล้วไอ้เหี้ย
นี่พี่ได้
ดูจากสภาพพวกมึงแล้ว
เป็นพันเลยนะกดตังค์มาแล้วกดตังค์มาแล้ว1 2 3 4ให้เป็น4 3 2 1นี่
ให้หยิบเลยปะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
ใช่ 3 2 1
4 3 2 อ่ะตังมาวางให้กู
มีแบงค์พัน
แบงค์พันมาเดี๋ยวกูทอนให้ทอน800อ้าว800
เฮ้ยพี่แต่ผมมีเกมหนึ่ง
มีอีกอ่ะ
มีเกมหนึ่ง
มีอีก
หวยที่อะไรมีตุนอยู่แล้ว200
พี่
อ่ะ
เกมนี้เป็นสามเหลี่ยมนะพี่เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปทางนู้นแต่พี่ทำไงได้ให้สามเหลี่ยมลงมาทางนี้
พีระมิด อ่ะ เออ
ขยับเหรียญได้แค่สามเหรียญ
ขยับได้ ใช่พี่
สาม
ขยับมันไม่ได้ขยับ
3 ครั้ง
อ้าวลองดู
อ่ะ200ลงมาเดี๋ยวทอนให้ลงมาแป๊บนึงเดี๋ยว200นะเดี๋ยวลงให้
มึงวางมาก่อน200มึงวางมาก่อน
นี่อ่ะ
เอา
1
1ละ 2
2 3
3
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรอ่ะมันไม่ได้ยังไงอ่ะ
อ้าว ได้นี่หว่า ได้นี่หว่า
200 เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนมีอีกเปล่า
ได้
เฮ้ยมีเกมเกมมาเอามาเกมสามมาเลยนี่พอ
อ่ะ
เดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวกูมาไปซื้อของก่อน
ได้แล้วหนีแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยเหลือ600ไป อีกคนนึงก็ได้วะไม่ต้องกลัวพี่ก้องไม่ได้ไม่เป็นไรกูเอาคนอื่นก็ได้เนี่ยรอบนี้เราเสียกันจริงแต่รอบหน้ามึงได้ตังค์แน่กูมากูตามคนก่อนไปเรื่อง
ได้ โอเค
ไอ้พี่นี่
อะไรอีกอะ
เดี๋ยวให้ไปกินทุเรียนต่อหาตังค์เอาหา
มาเล่นเกมพี่
หา
ตังค์เล่นเกม
ตังค์ซื้อทุเรียน
นี่แหละเกมแรกพี่ลงมา200พี่ได้กลับไป 200
เอาเยอะ เอาอีกแล้วนะแล้วไม่คิดว่าจะต้องเสียให้กูบ้างเหรอ
ฮะเฮ้ยผมเตรียมตังค์มาแล้วนี่
500ไปละ
ฮะ500เหรอ
พี่
200พอแล้ว
เรามีแบบ
200พอแล้วหายแล้วรวยยังวะนี่พี่ทำยังไงได้ให้1อยู่ฝั่งนี้ให้เป็นเลข4 1 2 3 4ให้เป็น4 3 2 1นี่
อ๋อ
สลับกันไปสลับมาอ่ะ
ได้รอบเดียวนะ
รอบเดียวได้แค่รอบเดียว
เหรียญเดียว
ก็คือเหรียญเดียวใช่ไหม
อ่ะฮะ
ใช่พี่
1 2 3 4เอามามึงเอามา200
ทอนมีทอนไหม 300
มีทอน300จัดไปจัดไปเอาไป300
เหรียญ
เฮ้ยจะมีอีกเกมหนึ่ง
ไม่พอไม่พอ
มี
มันเป็นพีระมิดอยู่
พีระมิดทำไงได้ให้ทางแหลมมาหันมาฝั่งนี้
หันกับหัว
ขยับเหรียญได้3เหรียญ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงไปซื้อทุเรียนก่อนเดี๋ยวมา
กูว่ามันเข้าเนื้อแล้วนะ
ไม่ได้สักบาทเลยเหี้ยทำไมคนมันฉลาดกันจังวะไปหาเดินตามใครมาไปไอ้เหี้ยนี่ก็ดังจังเลยเสียงน้ำใครใช้น้ำเยี่ยงอ่ะติดตัดไฟแม่งตัดน้ำแม่งเลยไม่ต้องใช้กันแล้วไปหาตามใครมาดิ
ต้อนรับเด็กใหม่เว้ย
โอ้เด็กใหม่เฮ้ย
อะไร
มาพี่
ก็ไม่กูเฮ้ยเรื่องกูไม่ใหม่กูเก่าอยู่นะกูเก่าอยู่นะเอาหยอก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 
โอ้ยอยากจะแกล้งป้าไหนจะมาทำอะไร
นี่ผมพามาเล่นเกมพี่ลงมา200
พี่ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น1 2 3 4
เออกูตาม
ลง 200แล้วได้ตังค์เปล่า
ได้ดิได้ 200พี่ได้200เลย
ได้
ใช่ป่ะพี่แพ้มาโดนเลยนะ
ใช่นี่ไง1 2 3 4มา400
พี่ทอน
ทอนเท่าไหร่
ผม 800
ดีแล้วเดี๋ยวพี่จะซื้อกับข้าวทำให้กินนะ
ครับน้ำพริก
เดี๋ยวมาทอนให้
น้ำ
น้ำพริกปลาทู
พริกปลาทูชอบ
โอเค
ไงล่ะ จบไหมล่ะเหลือเท่าไหร่
100 เดียวแล้วก็จะเหลือพี่นุชมาทอนอีก900เป็น900เหลือ900ไอ้เหี้ยได้อีกยังมีได้อีกเล่นได้ก็ต้องเสียได้อีก
เอาอย่า กูว่าพออยู่มั้ง
ขอเหี้ยอะไรยังไม่หมดเลยพี่ต้าไม่ลงมาเลยกูจะหลอกพี่ต้าให้หมดตัวกูจะเล่นแบบว่าโอ้โหตาละหมื่นเลยไปมาตามอีกไป
ฮะ
ตามอีกเดี๋ยวกูทำตรงนี้ให้มันแบบว่าเนียนๆเลย
โอเค เนียนๆเลยนะ เฮ้ยไหนกูพาคนมาอยู่เลย
ไอ้เหี้ยโดใส่เสื้ออี
เสื้อคนตาย
นี่ เฮ้ยยัง
ยัง
นี่เสื้อนิวเวนี่ตัวนี้เป็นตัวเดียวนะที่มีลายเซ็นนี่ครับตัวเดียวนะที่มีลายเซ็นผมนะกับไอ้บึกนะครับมีตัวเดียวนะบอกไว้เลยนี่เซ็นครั้งแรกด้วยผมพามาหาตังค์พี่ทำไงได้ให้เป็น1
ตัวเดียว
2 3 4ตอนนี้เป็น1 2 3 4ลงมา200
200เหรอ
เอ๊ะลงมา
200ใช่
เฮ้ยไม่ได้เป๋าตังค์ลงมาพี่ก้องยืมมาดิ
200 เฮียตังค์
ยืมกูอีกแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งไม่เตรียมเลย
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยววันนี้กุ้งกิ้งกัน
200มา
วาง
วางเลยวางเลยอ่ะขยับได้เหรียญเดียวทำไงได้แต่อยู่ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนู้นเอ้ยเฮ้ยใช่เปล่าตรงนั้นเฮ้ยพี่
เนี่ย1 2 3 4ถูกไหม
ถูก
เฮ้ยหรือจะเล่นอีกเกมหนึ่งมีเกมนึงนะ
อีกเกมนึงเนี่ยเอ้ยเอา
อีกเกม
มีเกมนึง
อีกเกมนึงอีกเกมนึงมา
อีกเกมนึงต้องลงอีกว่ะ
อีกเกมนึงมา ลงดิลงอีกเกมโอ้พี่โอ้นี่เกม
ล ง
เกม
สองพีระมิด
200เหมือนกันเหรอ
200เหมือนกันทำไงให้มันแหลมมาฝั่งนี้คว่ำลงทำไงให้มันคว่ำลงอ่ะ
ความลง ขยับได้สามรอบ
ขยับได้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหรียญ
3 เหรียญเอาเลยปะ
เอาเลยเร็ว
2
สามโอ้ยเป๊ะเลย
3
มา
แต่400ต่อมา600
เดี๋ยวทอน600
อีกเกมนึงเนี่ยอีกเกมนึงนะ
เอ้ยเกมนึงอีกเกมนึง
เหี้ย
ไม่เอาเหี้ยพอแล้วแค่นี้
เฮ้ยเกมนี้ไ
พอแล้ว
เกมนี้ได้เลยเนี่ยเกมนี้
ด้เยอะนะเนี่ยเกมเนี้ย
เฮ้ยเกม
อันนี้พอแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเนี่ยได้ 400นะเนี่ย
นี่เกมขยับปลาดิ
ไม่เอา
ลง 200ได้400
อุ้ยจะทุนแล้วไม่เอาทอนมัน600 พี่
ไหนแบงค์พันอ่ะมันยังไม่ให้มึงเลยมึงแม่งโง่กว่ามันอีกแล้วเอาตังค์คือกูก่อน200
นี่ 200ทอน600มีไหม
เออ เอาอีกแล้วโอ้มึงไม่พกตังค์เลยเหรอวะ
พี่บุ๊
ไม่มี
เดี๋ยวค่อยมาให้พี่ข้างบน
ได้ 400 400นะไอ้เบิ้มเอาโทรศัพท์มาดิกล้องชัดปะไปหน้าบ้านเนี่ยเอารถเซเว่ไปถอดจอดถ่ายรูปขาย
ไปวางก่อน
ไปมึงไปตามใครมาอีกได้ไหม มา
มาเอ๊ะ
มา
เอ้ย
กูไปเจอคนบ้านั่งอยู่หน้าออฟฟิศ
อะไรไม่ใช่ผมทำให้ผมพาเล่นได้ตังค์เลย
200
200ตา200แบงค์500ได้โอ้แบงค์500เออรวยนี่ว่ารวยนี่ว่ะ200พี่ก็ได้ไปกลับไป200อ่ะพี่ทำไงได้ให้1อยู่ฝั่งนี้ให้เป็น1 2 3 4นี่
โอ้โหดูถูกกระดับสมองอย่างกู
เดี๋ยวเอ้ยใช่เปล่าพี่ผมว่าพี่เสียเลยไหมพี่คิดดีๆพี่คิดดีๆดูดีๆเผื่อพี่ขยับไปเหรียญนึงพี่เสียนะคิดดีๆคิดดี
เฮ้ยไม่ใช่มั้งพี่
ใช่ป่ะพี่ดูคิดโอ้พี่อย่าชอบพี่เป็นคนไม่ค่อยคิด
นี่กูมั่นใจ
เป๊ะ
นี่1 2 3 4 200
มีเกมนึงนะพี่
มีเกมนึงเอาลงอีกมีเกมนึง
ฮะกล้องเดี๋ยวไปมีข้างบนไงกล้องจะไปซื้อของเดี๋ยวไป
เกม2อ่ะพี่ได้อีกแล้วไหมเกม2อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้แบงค์500กูนี่หว่า
ก็พี่
มึงจะให้กู200เอามา
เดี๋ยวให้
ให้แน่นะ
มาเราที่กูไปตามเองมึงทำนี่เลยไอ้เหี้ยเสียแล้วเนี่ย
เกมนี้ลง200 บาทได้200
ลงกันนะ
ขยับได้เหรียญเดียว
ไม่รีบค่อยๆคิด
งั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปคิดที่บ้าน
เฮ้ยวันนี้แหละแต่ว่าไม่ต้องนานขนาดนั้นหรอกเอาเหรอเลยเหรอย้ายยัง
ย้ายแล้ว
ย้ายเหรอ
ใช่ถูกปะ
โอ้ถูกดูเฮ้ยเดี๋ยวมีเกมนึงนะ
โอ้ไม่ว่างเลย
นี่เกมนี้ได้400เลยเนี่ย
พี่ก้องอะไรนะพี่เรียกอะไรนะ
นี่พี่ก้องเรียกคนบ่อยออกมาเรียกแกให้ไปซื้อพอปะวะไอ้ชัดเดี๋ยว200แล้วเนี่ยได้อยู่ตาหนึ่งคนนึงอ่ะกูไม่กลัวแล้วกูมีข้าวกินฟรีแล้วมึงไปตามคนมา มายังมาเร็ว
นี่มา
เนี่ยเบียร์ขวด
นี่มันตู้แช่กับข้าวนี่ผมพามาเล่นเกมพี่นี่พี่ทำไงนะขยับรอบเดียวให้1อยู่ฝั่งนี้ให้4อยู่ฝั่งนู้น
ลง200
ลงมา200
โอนได้ไหม
ได้โอ้ยสบายโอนไม่ต้องจับเงินด้วยช่วงนี้เขาไม่ให้จับเงินเลยโอนเอานะ
มีจริงป่ะ200
นี่ดี
มีอยู่แล้ว
ดิ โอ้ยง่ายนะ ง่ายเลย ครับพี่อีกเกมไหมพี่เกมไหมอีกเกมไหม
มีตังค์หรือเปล่า
โอ้ยมี
เดี๋ยวโอนให้
พี่จะไม่หันสามเหลี่ยมหันฝั่งนี้
คว่ำ
ทำไงให้มันคว่ำขับได้3เหรียญ
3 รอบ 1 2 3
เป๊ะเลย ฮะ200
เดี๋ยวสแกนคิว
เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ไปพี่ทำงานไปทำงานก่อนเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้
ง่ายอย่างไรเหี้ย
ทำไมไม่เห็นเป็นเหมือนที่ <laughs> หน้าเซ็งสัตว์อ่ะเฮ้ยทำไมเว็บไม่เหมือนที่คิดไว้อะตอนแรกตั้งใจจะมากินเขาไม่
ใช่กลับมากินแล้วนิ่มๆเลยกลับมาเสียหน่อยเสีย200เสียไปสักตาสองตาไงเหี้ยติดลบ200
ไงล่ะ
ไงร่อน
โอ้โห
กระดกมาแต่ไกลเลย
โชกมาเลย
พี่ก็เร็วงั้นเนี่ยพี่ได้ผมไป200พี่เอาไปแล้วเนี่ยจัดมาแล้ว2 ขวดเลย
แต่มึงยังเหลือตัวช่วยอีกตัวนึงนะเว้ย
ใคร
คนที่โง่ที่สุดในออฟฟิศ
ใคร
ไอ้เหี้ยต้า
โอ้โหนั่นโง่โง่จริง
เออเอาพี่ต้าไปล่ะเอา
เอาดิ
อีกคนไปล่ะ
ไปละเงินทองของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้เดี๋ยวพี่ไปทำธุระส่วนตัวก่อน
เดี๋ยวพี่ต้าเดี๋ยวมึงไปกับกูเนี่ย มาพี่เอิญเฮ้ยพี่ต้านี่พี่ต้าผมพามาเล่นเกมเลยนี่รอบนี้
อ่ะมา
advance เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้าสำหรับพี่ต้าเดี๋ยวลงตาพันเลยพี่ตาพันพี่ได้กลับไปพันนึงนะ
เออ
จ่ายจริงวะเนี่ย
จริงดิผมกดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเล่นง่ายๆดิฟังผมนะ
จริง
อืม
กติกาคือทำยังไงก็ได้นี่ปลาหันหัวฝั่งนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เออ
กติกาคือทำยังไงก็ได้ให้ปลาหันหัวฝั่งนู้น
อืม
พี่ลงมาพันหนึ่ง
ขยับได้
พี่เอาไปเลย
3 รอบ
ครั้งอ่ะ
3 ครั้ง
อ่า
จับได้3 ไม้อ่ะลงตังก่อน
มึงก่อนดีกว่ากลัวไม่โกงแน่นอนวางไว้ก่อน
ฮะ ติดลบ200แล้วเนี่ย ติดลบ200อยู่เดี๋ยวโอนให้
มาโทรศัพท์มาเปิดแอปไว้เลยเดี๋ยวมึงไม่จ่ายเอาโทรศัพท์มา
ไม่มี เดี๋ยวโอน แบบไว้
ไว้นะ
อ่า
ถ้ากูทำได้
เอาไปเลย1,000
ถ้าไม่จ่ายกูยึดโทรศัพท์เลยนะ
นี่ โอเค
เออ
1
อ่า
หนึ่งละ
2
สองละเหลือที่สุดท้ายละ
เหลือที่สุดท้าย
มาก็ให้นี่
เรียบร้อย ปลาไหม
ปลา
หันหัวไปทางโน้นไหม
หัน
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยไป1,000 1,000เอามาไปหยิบมาไปยืมใครมาก่อนก็ได้ไปเร็ว
เก็บยัง
ไปเอามา
ไปยืมมาเลยเนี่ย เพิ่มหนี้เพิ่มสินเนี้ย
เอ้ยจ่ายจริง โอเคคืนอย่าล็อกทำไมทำหน้างั้นมึงสองคนอ่ะฮะ
ฮะ ก็ โอเคครับผม
อยากได้คืนไหมล่ะ
อยากได้ดิ
เล่นเกมกูมั่ง เล่นเกมกูถ้าทำได้ได้ 1,000 คืน
มาดิเอาดิเล่นดิรออะไรอ่ะโอ้โห
แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องจ่ายเป็นตังค์ก็ได้
จ่ายไปเลย
ขอแค่ให้มึงสองคนอย่ามาสายอีก
ได้ดิผมอ่ะ
อืมอืมอืม
นะ นี่นะอันนี้สมมุติว่าเป็นหมูอันนี้เป็นธนูธนูกำลังจะพุ่งไปเสียบตัวหมูหมูกำลังจะตายนะมึงทำยังไงก็ได้ให้หมูรอดตายจากโดนธนูเสียบหยิบได้2 ครั้งห้ามหยิบธนู
นี่เหรอ
เฮ้ยห้ามเขี่ยดิ
เอาไม่ได้เหรอ
มึงจะหยิบแล้วเขี่ยไม่ได้
มาก็ให้นี่หมูวิ่งหนี
เออ
หมูวิ่งหนีธนูเนี่ย
เอาทีเดียวด้วย
ก็โดนเสียบอยู่ดีไงก็เสียบหลังแทนไงมึงหยิบ1 ทีแล้วนะเหลืออีกทีสุดท้าย
ยอม
จนปัญญาอะไรใช่ไหมนี่นะ หมูกำลังจะโดนธนูเสียบทำยังไงก็ได้ให้หมูรอดจากธนูดู1 1 2หมูรอดจากธนูแล้ว
ได้ไง
หมูหมอบหมูหมอบหมูหมอบ พอหมอบปุ๊บนี่แล้วธนูมันกำลังจะเสียบกลางตัวตอนนี้มันหมอบลงธนูก็พุ่งนี่
มันก็ ผ่านไป
รอดหมูไม่ตายแล้วโอเคตามนี้จบอดได้ 1,000 แล้วก็ที่สัญญาห้ามมาสายอีก
เฮ้ย
ที่ไว้พวกเรา
ไอ้ต้า
เฮ้ย
กินมั้งดิ
เอางี้มึงสองคนอยากกินไก่ใช่ไหม
กินหน่อย
เฮ้ยไก่บึ้กกินไก่เว้ยอ่ะ
เรื่องของเหลือเมื่อคืน
ไม่อยากกิน KFC
ของคืนแล้วเนี่ยด้วย
อยากกิน
หักใหญ่นะเว้ย
ไอ้จิ้มนี้ไป
อ่ะเนี่ยดูเป็น KFC ขึ้นแล้วอ่ะ
ไม่กินอ่ะเออไม่เอา
เอาเก็บไว้เถอะพี่
หายแล้วเนี่ย
วันนี้มึงใจดีมากเลยนะ
ตายตาย
อะไรนี่ไอ้ทางตัน
มาเลย
เฮ้ยขึ้นมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมือเฮ้ย
กล้องตามไม่ทันแล้วทำอะไรกัน
เฮ้ย